ไม่สดนะ
อ่ะ อันนี้เนี่ยดูลูกนี้นะคะที่พี่บอกว่าพี่ที่เป็นอย่างเงี้ย
นี่
เนี่ย
เขาเรียกว่าไข่ขมิบก้น
ไข่ขมิบเอาไข่ขมิบ
<laughs>
ว่าไป
คือมันเป็นอย่างเงี้ยนะ กว่ามันจะออกมาได้อย่างงี้นะมันขมิบขมิบขมิบโอ้โห่ไม่รู้กี่ร้อยครั้ง
อ่า ใช
อืม
อะนะผมว่าแสบตูดไปหมดแล้วไก่
ใช้คำว่าร้าวตูดกันเลยทีเดียว
เอามาท้าพิสูจน์กันเลยนะเป็นยังไง นี่เป็นไง
นี่นะ
ปกติดีมาก
เป็นไง ใช้สองใบเหรอ
เหมือนกันหนูใช้สองใบทุกชามค่ะ
สดไม่สดดูสีเลยครับ
นี่สดใหม่ร้านนี้ไม่เคยเหลือ
ดูสีอย่างหนึ่งครับแต่ที่สำคัญเลยนะถ้าไข่ไม่สดนะตอกไปมันจะแตก ใช่ไหมแต่เนี้ยโอ้โห นี่ ผมว่า เป็นข้าวญี่ปุ่นนะไปวางโบ๊ะไว้ข้างหน้ากิน้ข้าวกับไข่เนี่ยโอ้ย
โอ ไปดองเนาะดองเหรอเนาะดอง
น้ำลายไหล ทำไข่ดองได้เลยแล้วนี่ก็คือเป็นไข่เขานะวันนี้เอาไข่มากี่ใบครับเนี่ย
วันนี้หกแผงแต่ว่ามันเอาใส่ตรงนี้
หกแผง นะเป็นไข่ไก่เนาะ แล้วนี่ไข่อะไรเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
เอาแล้ว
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 เอาแล้วนี่ทุกคนนี่ดูไข่เนี่ยมันจะย่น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 
อีกเอาช้อนเดียวพอเนาะ
แกงอะไรที่ผมเนี่ย
ขอข้าวสองจาน
สวัสดีครับปั่นป่วน Channel นะครับวันนี้ก็มาปั่นมาป่วนที่สะพานใหม่ชลบุรี อีกนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆวงเวียนเรือใบเลยนะครับตอนนี้ก็จะมาปั่นป่วนนะ แม่ค้าป้ายแดงนะครับ แม่ค้าข้าวไข่เจียวนะ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ดูการทำทะมัดทะแมงนะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะฮะ นี่นะเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่านะครับเป็นการสนับสนุนนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับช่องปั่นป่วน Channel ครับ
ดีอะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขายอีกนานไหม
น่าจะสิเนาะ
เนี่ยก็เอาเก็บถังขยะไปแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรเราจะเอาหิ้วถุงดำมาก็ได้
เฮ้ยเราก็พยายามอยู่นะพยายามแบบหามาให้ลูกค้าอยู่
ใช่ ใช่เหมือนคนทำมาหากินยังมาไล่ที่เหรอ
วันนั้นมาเขาก็แบบ มาบอก
ครับ
อันนี้เป็นเครื่อง ที่ใส่ไปในกับ อันนี้ลูกค้าเลือกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าเลือกได้สามอย่างค่ะ
ใช่ครับ
เลือกได้3อย่าง
ใช่
มันก็จะมีอะไรนะอันนี้ ฮอทดอก
ไส้กรอก
ไส้กรอก ฮอทดอกปูอัดนะครับ อันไหนไม่รู้จักก็ดูเอาเองนะครับ นะ อันนี้ก็เป็น ผัก อะไรนะต้นหอมนะฮะ หัวหอมแดงซอยนะครับแล้วก็มีพริกโอ้อันนี้มีสโหน่น้อยเรือนงามด้วยนะครับเนี่ย นี่แตงกวาหั่นสวยๆเลยนะแตงกวานี่เอามาจากร้านไหนร้านสี่สหาย
ร้านยำกุ้งเต้น
<laughs> ยำกุ้งเต้นไม่ลงทุนเลยนะ ครับ
ลง
นี่นะเขาก็จะขายร้านยำกุ้งเต้นตรงนี้ด้วยนะสี่สหายยำกุ้งเต้นอร่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ50 บาท
ของพี่ผู้หญิงมีสองอย่างเนาะ
ใช่ครับ
ไส้กรอกกับอันนี้นะคะ แล้วก็ส่วนของพี่ผู้ชายก็จะมี
นี่
อันนี้
ถ้วยเจียวไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้วยเจียวไข่นี่ก็ พรีเมียมเลยนะ
นิดนึง
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
35 บาทจ้ะ
35 บาทนะ
ใช่
ราคาวัตถุดิบ5 บาทราคาถ้วย30
ใช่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 
นี่นะนี่ ลูกค้า มากินบ่อยไหมครับเนี่ย
มากินบ่อยครับ
มากินบ่อย
ก็ใช่ครับ
มา เขาจะมาตอนเปิดร้านทุกทีเลย
เหรอ
พิมพ์ของไหวตลอด
ต้องฝากท้องร้านนี้ครับ
ต้องฝากท้องร้านนี้มากับใครวะเนี่ย
ใช่ครับ มากับแฟนครับ
มากับแฟนนะครับ แฟนจะปล่อยให้มาคนเดียวนะวันหลังอะนะ นี่
มาได้คนเดียวก็มาได้
มาได้นะครับนี่นะฮะ ต้องใช้2กระทะเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะบางที ไม่อยากให้ลูกค้ารอนานอ่ะ
ดูท่าทางไหมคะเรา ยังจะมือใหม่อยู่มาป้ายแดง
<laughs> ต้องลองชิมต้องลองชิม
ต้องลองชิมนะครับ
ใดๆคือต้องลอง
ไข่เจียวที่ไหนก็มีแต่ไข่เจียวอร่อยอร่อยมีร้านนี้ร้านเดียวนะครับ
ร้าน ทัวร์จะลงหนูไหมเนี่ย
ทัวร์มาเยอะๆเลยนะมาซื้อหน้าร้านเยอะๆเลยนะครับเนี่ยรถทัวร์มาจอดเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ตอนนี้ อย่างว่ากำลังเสี่ยงดวงกันนะครับ ว่าตรงนี้จะโดนไล่ที่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ไข่เจียวนี่ทำยากไหมครับ
มันไม่ยากหรอกพี่เอามันเป็นอะไรที่ง่ายมากคือแบบว่า ปกติก็คือทำแบบทำกินอยู่บ้านเนาะ
เหรอฮะ
มันอะไรพอมันง่ายคิดถึงว่าเออแบบคนกินอะไรเงี้ยเผื่อเขาไม่อยากจะแบบจะต้องแบบไปหาอะไรเยอะๆอะไรเงี้ย
มันง่ายจริงไหมครับไข่เจียว
ง่ายนะ
ขั้นแรกทำไงก่อนครับ
ขั้นแรกก็ตีไข่ขั้นแรกก็ตีไข่เลยค่ะ
ตีไข่เลยแล้วเอาไข่มาจากไหนครับ
อ่าซื้อจากร้านละค่ะยังไม่ได้มีฟาร์มเป็นของตัวเอง
อ๋อซื้อมาจากร้านตีไข่ก่อนเลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปอะครับ
เราก็จะเตรียมวัตถุดิบก็คือพวกเครื่องที่เราใส่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ใช่
แล้วทำยังไงต่อครับ
หมายถึงอ๋อก็เราก็จะปรุงเครื่องเนาะ
ครับผม
ใส่ไข่ใส่วัตถุดิบปรุงเครื่อง
อ๋อแล้วเราตอกไข่หรือยังครับเมื่อกี้
แล้วก็เรื่อง ต่อแล้วค่ะ
ตอกแล้วนะ
ใช่
แล้วยังไงต่อครับ
เอาไข่ปรุงเครื่องใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันนะ
เนี่ยหนูจะไหม้แล้วเนี่ย
แล้วเราตั้งกระทะหรือยังครับ
ตั้งค่ะตั้ง
อ๋อจุดเตาแก๊สหรือยังครับ
จุดแล้วค่ะจุดแล้ว
ไม่เห็นบอกเลยแล้วบอกง่ายไง
อ้าว
นะขั้นตอนเยอะนะครับการทำไข่เจียวเนี่ยนะ
พี่หนูเก่งเลย
<laughs> เนี่ยเก่งเลยนะครับนี่โอ้เขาจะกรอบนอกนุ่มในนะร้านนี้ ถ้าไหม้ก็ดีนะครับลูกค้าจะได้จำเรานะร้านเรา
ว่า ร้านนี้ไหม้นะ
ร้านนี้ไหม้แล้วเขาก็จะไปบอกต่อแล้วคนจะรู้จักและจะมาพิสูจน์ว่าเอ้ยไหม้จริงไหมลองไปดูหน่อยสิ
ว่า อ๋อเออ ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
เพราะฉะนั้นต้องทำไหม้สักเจ้าหนึ่งแล้วกัน <laughs> นะครับอุ้ยหอมนะครับหอม
ใช่เลยใช่เลย แอบไหม้ก่อน
อันนี้ใช้ไข่กี่ใบเนี่ย
ใช้ไข่สองใบหมดเลยค่ะ
อ๋อสองใบ แล้วข้าว
ค่ะว่า
โอ้ถ้วยสวยอ่ะ นี่คนชลบุรีนี่ความละเอียดละอ่อนนะครับ
อ่ะแต่ถ้าเกิดเรื่องความละเอียดหนูก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ข้าวก็หอมมะลิค่ะ
ได้อยู่นะ ข้าวก็หอมมะลินี่นะ
ปกติตวงนะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เป็นลูกค้าที่แบบเขาชอบทานข้าวเยอะ
อ๋อ นี่หอมมะลิสุรินทร์ไหมเนี่ย
ๆหนูไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเม็ดสวยจังเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เม็ดสวยนะ เราก็ชวนคุยแต่นู้นไหม้ไปจริงๆ
ไม่ไม่ค่ะหนูลดไฟละ
นี่นะ ได้แล้วนะครับ อันนี้เท่าไหร่นะ
35 บาทจ้า
35 บาท
ไข่แดงมัน
ร้านนี้ก็อยู่ริมทะเลบรรยากาศงามๆเลยนะครับที่นี่ เขาเรียกว่าใกล้ๆวงเวียนเรือใบนะครับ อยู่ทางโน้นนะครับ ทุกคนนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านดังในโซเชียลนะยำครกจกเกนะครับ ติดๆกันเนี่ยก็ร้านข้าวไข่เจียวนะครับ ลูกค้าเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีการนั่งเอาเสื่อมาปูนั่งกัน แล้วก็รับประทานกันลมเย็นๆแสงแดดอ่อนๆเลยนะครับ ที่ เขาเรียกว่าสะพานใหม่นะฮะ หรือ search Google มาได้เลยนะ วงเวียนเรือใบชลบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านไข่เจียวเขาเรียกว่า แม่ค้าป้ายแดงเลยนะแม่ค้าป้ายแดงเลยใช่ไหมครับ
ป้ายแดงค่ะ
ยังไม่ถอดป้ายนะ
ยังค่ะ
<laughs> ยังนะแม่ค้าป้ายแดง
ขายป้ายแดงสัก3 เดือนค่ะ
ป้ายแดงสัก3 เดือนนี่ขายมากี่วันแล้วครับเนี่ย
เออสัก2 อาทิตย์แล้วนะคะปกติก็ขายยำกุ้งเต้นแล้วก็
2 อาทิตย์ อ๋อ
พอดีสมาชิกเยอะก็เลยแบบลองหาอะไรมาทำที่มันดูแบบ เร็วและง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนะเร็วและง่ายหน่อย
แต่ก็ไม่ง่ายนะเรื่องการเตรียมวัตถุดิบเนี่ยค่ะ
เหรอ
โอเค
เตรียมวัตถุดิบก็ใส่กล่องมาอย่างดีเลยนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ หมดไหมเนี่ย
หมดค่ะอยู่ส่วนใหญ่จะเหลือแต่ผัก
เหรอครับคนไม่ค่อยกินผักไง
ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่จะดันแถมให้
แล้วแตงกวานี่เรายังไงเราแถมไปในนี้เหรอ
แถมให้ค่ะ
แถมนะ
ใส่ได้3 อย่างค่ะ ทานได้เลยค่ะ
นี่
แต่ไม่เอา
คือข้าวไข่เจียวที่มี ลูกค้า เยอะๆเหมือนกันนะครับเนี่ยนะ
ชะอม
ใครจะรู้ว่าข้าวไข่เจียวเนี่
ได้
ไม่กินแต่ผัก
ยธรรมดาธรรมดา
ดีจังเลยอ่ะ น้อยอ่ะไม่ค่อยมีคนกินผักสักเท่าไหร่ <laughs> เอาพอไหมพอไหม ค่ะ โอเคนะ
ไม่กินแต่ผัก
เอาถ้วยเดียวใช่ไหม
ไอ้จ๋าเอาไหมอ้าว
มีใครเพิ่มไหมคะ
ขายไข่เจียวถึงวันไหนมั้งครับเนี่ย
เออถ้าตรงนี้ใช่ไหมก็คือหนูขายทุกวันค่ะขายทุกวันแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีงานประจำปีหนูจะเข้าไปขายในงาน
ขายทุกวัน งานตรงศาลนะ
ใช่ใช่หนูอยู่หน้าอำเภอเลยค่ะ
อ๋อหน้าอำเภอเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดโดยถ้าไม่มีงานหนูก็จะขายตรงนี้ประจำเลยค่ะ
นะครับ
จะมาพร้อมกับกุ้งเต้นเลย
ตอนนี้ร้านกุ้งเต้นนะกุ้งเต้นเนี่ยเขาก็เตรียมถังมาเนี่ยทุกคนนะ
ใช่
ใบเบิ่มๆเลยมีกุ้งอยู่ในร้านเต็มเลยนะร้านกุ้งเต้นที่อร่อยที่สุดในโลกร้านนี้เลยนะครับ
เบสเบสไม่พาเพื่อนเข้าไปเลยนะ
นี่
จะเล่นก็เล่นแถวนี้ ไม่ได้ออกไปทำอะไร
แล้วนึกยังไงขายไข่เจียวครับเนี่ย
คือโดยปกติแล้วพวกหนูชอบกินไข่กันอยู่แล้ว
เหรอเอา ใกล้ตัวเลยนะ
ใช่คือบ้านหนูกินไข่แล้วมีเด็กด้วยอะไรด้วยคือแบบ คือตรงเนี้ยบางทีมันหาข้าวกินยากส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกยำพวกปลาหมึกอะไรเงี้ย ได้พ่อค้าแม่ค้ากันเองก็เยอะเหมือนกัน
ตรงนี้เขาก็จะมีการนั่งเป็นปิกนิกกันนะ
ใช่ใช่
เป็นครอบครัวแล้วก็มานั่งกินกันนะครับ
ใช่
แล้วก็ข้าวไข่เจียวก็เป็น อาจจะเป็นอีกคำตอบหนึ่งนะครับก็
ใช่ค่ะ
แวะมาได้นะครับ ถ้า เดินเดินดูเลยนะครับ นี่ลูกค้าเขาก็ไม่ใช่เล่นนะ ข้าวไข่เจียวธรรมดาธรรมดาแต่สามารถ ขายได้ดีนะครับ
ใช่ค่ะ ยังคนนั้นเฝ้าอะไรบ้าง
ส่วนนี้ก็กุ้งเต้นลงมาช่วยเลย <laughs> อันนี้เป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้เป็นพยาบาลเนาะ
นี่พี่ยังจำได้อยู่เลยอ่ะ
ออกแล้วใช่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่
อดีต
เวชระเบียน
ออกแล้ว
อดีตแล้วตอนนี้ออกแล้ว
ออกแล้วอดีตอดีต
ขายยำกุ้งเต้นเต็มตัว
ออก ขายยำกุ้งเต้นเต็มตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้ว
โธ
เป็นแม่ค้าเต็มตัว่แล้ว
พยาบาลเงินเดือนเท่าไหร่ไปขายกุ้งเต้นเดือนหนึ่งรายได้เป็นแสน
โอ้ย
ใช่ไหม
อายุวันโน
<laughs> อายุวันโนสุขังพลังนะครับนี่นะ
พี่จะลองชิมเลยไหมคะ อยากทำให้กินหิวยัง
นี่ครับมาอีกคนหนึ่งนะนี่
ไม่เอาเดี๋ยว
ช่
มีรีวิวอีกร้านหนึ่ง
หนูเข้าใจได้
อง
เอาไว้เป็นแบบว่าถ้าเกิดอยากกินก็มากิน
ข้างๆผมนี่นะครับก็คือ
ได้ครับ
ช่องดังสายรีวิวอาหารนะสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าตลาดเลยนะครับ นี่ช่องนี้นะครับ ปั่นป่วน
ครับ
Channel นะครับก็
ส่วนเอ้าปั่นป่วนเหรออันนี้เป็นปั่นป่วนแล้ว
อ๋อปักหลัก Channel ปั่นป่วนช่องผม
ปักหลัก Channel
ไปกันใหญ่ละ
นี่เนี่ยนะครับก็เป็นช่องที่ บอกให้เลยว่าเป็นช่องคุณภาพเกี่ยวกับร้านอาหารร้านค้าสตรีทฟู้ดหรือตลาดนัด หรือเป็นการสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้านะครับ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เข้าไปดูได้เลยนะครับ
กับปักหลัก Channel
ปักหลัก Channel นะครับ
ครับ
นี่
ปักป่วน Channel
ของผมปั่นป่วนนะนี่ปักหลักนะครับ
เป็นปักป่วน Channel ไปแล้ว เห็นไหมครับไข่เนี่ยแดงที่หนูบอกอ่ะมันสีเนี่ยค่ะ
นี่ เขาท้าพิสูจน์ให้ดูไข่เป็นยังไงนะ
เนี่ยไข่เปลือกบางนะคะแต่ว่า
เปลือกบาง
มันแดงนะ
อุ้ย
สวย
นี่ ไข่สดไม่สดดูตรงที่มันกลมนะแล้วมันใสมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ไม่ใช่ว่า
นี่
ถ้าไข่ไม่สดนะ
แบบอัด อะไรเนี่ยดูลูกนี้นะคะที่พี่บอกว่าพี่ที่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ เขาเรียกว่าไข่ขมิบก้น
ไข่ขมิบเอาไข่ขมิบ
<laughs>
ว่าไป
คือมันเป็นอย่างเงี้ยนะ กว่ามันจะออกมาได้อย่างงี้นะมันขมิบขมิบขมิบโอ้โห่ไม่รู้กี่ร้อยครั้ง
อ่า ใช
อืม
อะนะผมว่าแสบตูดไปหมดแล้วไข่
ใช้คำว่าร้าวตูดกันเลยทีเดียว
ไก่ เอามาท้าพิสูจน์กันเลยนะเป็นยังไง นี่เป็นไง
นี่นะ
ปกติดีมาก
เป็นไง ใช้สองใบเหรอ
เหมือนกันหนูใช้สองใบทุกชามค่ะ
สดไม่สดดูสีเลยครับ นี่สดใหม่ร้านนี้ไม่เคยเหลือ
ดูสีอย่างหนึ่งครับแต่ที่สำคัญเลยนะถ้าไข่ไม่สดนะครับตอกไปมันจะแตก ใช่ไหมแต่เนี้ยโอ้โห นี่ ผมว่า เป็นข้าวญี่ปุ่นนะไปวางโบ๊ะไว้ข้างหน้ากิน้ข้าวกับไข่เนี่ยโอ้ย
โอ ไปดองเนาะดองเหรอเนาะดอง
น้ำลายไหล ทำไข่ดองได้เลยนะครับเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้สวยนะเอ๊ะไก่ขมิบก้นอ่ะ <laughs> ก็น้องบีทยำคกจกกีเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ
<laughs>
โอเคนะครับผมอ่ะ
เป็นอะไรอะคะเนี่ย
แขนซ้อน
แขนซ้นนะ
ล้ม
อ๋อ
นี่
ตอนนี้บาดเจ็บแต่ก็ยังทำงานอยู่นะครับ
ดู บาดเจ็บ ยังทำงานอยู่นะยังห่วงใยแม่ค้าพ่อค้าอยู่นะเนี่ย
ใช่ก็ยังออกหาของอร่อยให้ทุกท่านได้มาตามมาชมตามมาชิมกันเหมือนเดิมนะครับ
นะ เราก็เหมือนคนทำงานคนหนึ่งอะนะใช่ไหมครับเรา
ใช่
เหมือนกับมันอยู่ในสายเลือดแล้วนะครับ
ครับวันไหนไม่ได้ถ่ายคลิปกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายคล้ายจะเป็นลม
นะ นอนไม่หลับ นะปักหลัก Channel ย้ำกันหลายๆรอบเลยนะ ช่องมีคุณภาพนะครับ ตั้งแต่ถ่ายมานี่ยังไม่หยุดเลยนะแม่ค้าเรา ใครจะคิดว่าไข่เจียวจะขายได้ดี มาดูร้านนี้เลยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้
ก็ฝากด้วยนะครับ ร้านไข่เจียวร้านนี้แล้วก็ฝากช่องปั่นป่วน Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเหมือนนี่เลย
นี่ลงกระทะได้แล้ว ลงกระทะได้แล้ว
ร่ำรวยเหมือน แม่ค้านี่เลยนะครับ
นี่ฟูจะออกทะเลแล้วเนี่ย
โอ้ฟูออกทะเลเลยนะนี่ ฟู่เลยนะครับ
ปูออกทะเลไปเลย
โอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่จะไปร้านไหนนะครับ ก็คอยติดตามไว้นะครับเนี่ยนะ
ค่ะ